สวัสดีครับ วันนี้พี่เบิร์ดไตบาติกจะพามาเยี่ยมชมท่าเรืออ่าวน้ำเมานะครับ เพื่อจะไปหาดไร่เลนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ไม่ได้มา5-6 ปีพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ ระหว่างรอเรือนะครับ รู้สึกว่าเรือจะมาประมาณชั่วโมง 1 ชั่วโมงต่อเที่ยวนะครับ มีสองท่านะครับ อันนี้เป็นท่าแรกท่าดั้งเดิมนะครับ ตอนพี่เบิร์ดขับรถตู้อยู่มารับผู้โดยสารประจำนะครับ ซื้อตั๋วตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมง 12 นาทีนะครับ รอเรือก็น่าจะประมาณ 11 โมง 11 โมงตรงนะครับ เราไปดูบรรยากาศโดยรอบกันนะครับ อ่าวไร่เลเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดกระบี่นะครับ นี่ก็เป็นเรือหัวโตงหรือเรือหางยาวนะครับ เป็นอันซีนของจังหวัดกระบี่ นี่ก็ 5-6 ปีแล้วนะครับ ครั้งแรกที่ว่าเขาทำสะพานแบบถาวรก็ไม่เคยมาเลยนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นแบบทุ่นลอยน้ำนะครับ จากท่าเรือเดินทางประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ไปหาดไร่เล นู่นนะครับ เป็นวิถีชุมชน ชมรมขับเรือหางยาวนะครับ ในภาพผ้าบาติกของพี่เบิร์ดจะเห็นหลากหลายหลายภาพนะครับ เกี่ยวกับวิถีชุมชนของกระบี่ ท้องทะเล เรือหัวโตง การประมงพื้นบ้าน พี่เบิร์ดจะเก็บเรื่องราวอัตลักษณ์ของกระบี่ไว้ในสตอรี่ในผ้าบาติกด้วยนะครับ แล้วก็กับเส้นทางใหม่ ยูทูบเบอร์ป้ายแดง แล้วก็พ่อค้าออนไลน์ป้ายแดงนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์พี่เบิร์ดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ